เหตุผลที่เป๊ปอยากจะผ่าตัด กระเพาะนะคะเพื่อลดน้ำหนักก็เป็นเพราะว่าเรื่องของสุขภาพเลย เพราะว่าตอนนี้เป๊ปเป็นทั้งโรคความดันแล้วก็เบาหวาน ซึ่ง โรคต่างๆที่จะตามมาเนี่ยมันก็มีปัจจัยเสี่ยงมากๆเลย เพราะว่าที่บ้านเป๊ปเนี่ยคุณพ่อเป็นแทบทุกโรคเลยค่ะ ซึ่งเป๊ปก็อยากจะลดความเสี่ยงตรงนี้ด้วย แล้วก็จากโรคที่กำลังเป็นอยู่ด้วยเนี่ยมันก็ ไม่อยากให้มันเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตในอนาคต แล้วก็ไม่อยากให้มัน มีปัญหากับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางไหนที่มันสามารถช่วยให้เราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น แล้วก็รักษาสุขภาพเราให้มันดีขึ้นได้เร็วที่สุดก็ทางนี้ก็เป็นทางที่น่าลองค่ะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเป๊ปสนใจในเรื่องของการดูดไขมันก่อน เป๊ปก็เลยลองเข้ามาปรึกษาคุยกับคุณหมอดู ในเรื่องของการดูดไขมัน ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าไซส์เป๊ปเนี่ยดูดไขมันมันไม่ได้ผลแล้ว <laughs> คือ อาการก็เรียกว่าน่าจะขั้นโคม่าสำหรับความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะเนี่ยน่าจะได้ผลเห็นชัด แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพได้ดีกว่า สาวอวบสาวอ้วนทุกคนเลยนะคะว่าอ้วนได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องดูแลสุขภาพด้วยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยกับกับการอ้วนแล้วสุขภาพจะดี อย่างที่เราได้ยินกันว่าเราจะเป็นหมูที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากๆเลย ต่อให้เราอ้วนแล้วเราออกกำลังกาย ถ้ามันยังอ้วนอยู่อ่ะยังไงปัจจัยเสี่ยงโรคต่างๆเนี่ยยังมีอยู่แน่นอนเลย เพราะฉะนั้นเป๊ปอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสนะคะที่จะ ทำให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้น โดยวิธีผ่ากระเพาะเนี่ยเป๊ปก็อยากให้ลอง เพราะว่า คุณหมอเนี่ยเก่งมากๆเลยในเรื่องของฝีมือต่างๆ ในการรักษาของเราเนี่ยเป๊ปรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะลองทำกันนะคะ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตค่ะในเรื่องของสุขภาพประมาทไม่ได้จริงๆ